มีทุกภาษา ยกเว้นภาษาไทย
はじめまして。私はミタ。
วันที่หนึ่ง <laughs> มันอ้ออ้อใส่จริงๆด้วย <coughs> ก็เลือกอ้ออ้ออ้อนี่หว่าไอฉัน มิตะ สม
สมเย็ด
Nice to meet you เอวัน เอ็ม ล่าทาง อ่ะหิวซะ Can you help me? No. เอ้า ไม่ได้หิวข้าวหรอกเหรอ อะไรเนี่ย มาช่วยเก็บทำบ้านอีก เสร็จแล้ว Thank you very much. วัวเป็นแม่บ้านยังไงเนี่ย I'm hungry. Can you อ๋อ ไปซื้อกินเองวะ เหมือนเกมเลี้ยงต้อยเลย ซุปไก่ ว้าว That's what they need. เออ ต้องมาทำกับข้าวให้อีกเหรอ เออน่ารักดีว่ะ เรื่องของกูนี่ เออเก็บน่ารักดีว่ะ หน้าหนี เดี๋ยวกูยังงานไม่เสร็จมึงกินอะไรเข้าไปเนี่ย เฮ้ยเอวัน I was going to buy อยากได้ทีวี เออ จะได้เพลเกม ทำไมซาวมันแปลกๆวะ นะ เรามีตังค์ไปซื้อทีวีแล้วเอ้ยก็นี่ทีวีไงมาทีวีมันใช้ไม่ได้หรือยังไงเราซื้ออย่างอื่นอะ ไม่เอาดีกว่า ทีวีมันเล็กมาก ขอบคุณเดี๋ยว ไม่อะไรเนี่ย ไอเอวัน เปิดตู้ไม่ได้ เอ้วะ เออช่วยขยับมาหน่อยไม่ได้ไหม Thank you. Gift voucher ว่ะ จะมี thank you thank you ทำไมมันพามันเร็วจังวะ Person to bed can can เอ หืม ทำไมกัน ฮะเอ่อ phone now phone down MiSide เป็นเกมบุคคลที่หนึ่งจึงอาจจะทำให้ผู้ชมบางส่วนเกิดอาการ motion sick ได้ รับชมเป็นวิดีโอแนวตั้งแทน เพื่อลดอาการ motion sick บ้านเรียบร้อยจัง อ๋อเมาส์มันเร็วไปป่ะโอ้โหมึงนี่ข้างใครจริงๆเลย ฮัลโหล อืม เฮ้ยสมจริง กระจกมันขุ่นมัวหมดเลยว่ะ เดี๋ยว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 ก่อน เป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอทำไมห้องเป็นสีชมพู นี่อะไรเนี่ย นี่น่าจะให้เรามาเข้าตรงนี้ปะ อู้ยูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันไฮเทคดีว่ะ ห้องนี้มึงไปทำอะไรเนี่ย จึง อืม อะไรวะต้องไปหาของเหรอ มีช้อน เออ เอ้ยโง่ มึงไปหาที่ไหนวะช้อน แวช้อนแวแวแว อันนี้อะไรก่อนดอกทานตะวันเหรอ หาจากไหนแล้วนี่ ไม่บอกอ่าฮะ ช้อน โอ้เนี่ย ติดขอบ อืม นี่นั่นไง แต่ก่อนกูจะได้เข้ากูอ้วกแตกก่อน จึง ไปดีกว่า เราได้วัตถุคุณใส่ระดับพิเศษเพื่อที่จะไปอีกโลกหนึ่งละ วางช้อนวาง ไงต่อ จึง อ๋อ มาว่ะ อินเสกไกว่ะ โอ้ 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 อะไรไปโลกหน้าแล้ว อ้าว เฮ้ย <gasps> กูกลับได้ไหมเนี่ย low power เออน่ากลัวจังวะ แม่งมืดชิบหายเลย <laughs> ขอแป๊บขอแป๊บ ฮะ ทำไมมันไม่เหมือนที่กูเล่นเลยวะ มันคนละตัวกับที่กูเล่นหรือไงวะเนี่ยแล้วมึงดู แล้วมึงดูสภาพเกมอ๋อโทษที โอ้โหแล้วห้องมึงมืด โอ้ เหมือนกูอยู่ในบ้านผีสิงเลยวะ น่ากลัวเว้ย ทำไงต่อแล้วนี่ เฮ้ย โอ้ยกูก็จะกือ มึงดูกูอยู่เหรอไอ้ห่าเริ่มหลอนแล้ว อืม เฉย Restart the front door มันต้องอยู่ข้างหลังกูแน่ๆเลย แบตเตอรี่ ฮะ ต้องไป Who are you ป้า ชิบหายแล้ว ต้องไปหาแบตเตอรี่ที่ไหนนี่ The machine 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 จะอ้วกก่อนแล้วเนี่ย ฮะ ตีวานาเพ อ๋อนี่ไง เดี๋ยว โคตรพ่อโคตรแม่ใครแม่งเก็บแบตเตอรี่ไว้ในนี้วะโอ้นี่เหลือจะเชื่อเลย โอ้ยขี้ขี้ เออ ไป ไม่ได้ที่วิ่งนี่หว่า อ่า เฮ้ย มึงนี่ ไอ้คนแม่งน่ากลัวกว่าผีอีก อืม I love you กูไม่รักมึง อ๋อนี่ไง หาไปเถอะ มึงเล่นสไฟบ้านขาดกันเลย เข้าไปก่อนละกูไม่สน นี่มากูมาที่ไหนเนี่ย อันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ๋อไปไม่ได้อ่ะ น่ากลัวชิบหายเลยอีกแม่งเลยจัด
すっごく嬉しいよ。見ての通りだよ。私がこの特別な装置を作ったの。いちびょうでも早く私のところに来てほしくて。
โอเคไม่ค่อยน่ากลัวละไวฟูของเรา
それは気にしないで。あ、提案なんだけど。
หืม
二人で写真を撮らない？
โอ้โหนี่น่ากลัวเฮ้ยขนาดนี้เลยเนี่ย
見て。
ดูสิ เปิดดูได้ดิ
待って。あ、
อ้าว
何これ、子猫？わあ、見て。
อ้าว
ねえねえ。
ว่า
今だ。
อ๋อ
ジュース飲む？
กิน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  มึงเล่นมายากลโชว์กูดูเงี้ย เอาไปไปล้างให้ด้วย
あ、まだダメ。
ไม่ได้หรอกนะ
後にしよう。しばらくはこのまま家にいようよ。
อ๋อไปไหนได้บ้างเนี่ยฮะ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ โอ้มันมาจู๊กูด้วย หืม โอ้แหวน
お腹空いてる？一緒に料理しない？
ฮะ อะไรวะ
こっち、人参をお願い。
อะแดกหมดละ อะแดกเกลี้ยงเลย
もう全部食べたの？私の分は全然減らないよ。
นี่กูมาดูพวกมันกินข้าวเนี่ย แอนอาบ หืม ขนแขน stand up โอ้ย โอ้ยแดก แดก โอ้มึงใส่อะไรให้กูกินนี่
大丈夫？どんな感覚か教えて。そっか、わかった。あれかもしれない。
เออ
起き上がれる？
โอ้กูปวดหัวแทนโอ้ไม่บายพักไว้นายเดี๋ยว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 มันห้องน้ำมันห้องน้ำอะไรวะนั่น
薬だよ。すぐに気分が良くなるから。鏡の前に立ってみて。ほら、飲んで、待ってるから。
แดกยาหน้านิ่งมาก
気分はどう？良くなった？私たちはゲームの中にいるんだよ。ここでは何もかもがずっとシンプルなの。ちょっと頑張っただけでとっても大きな成果が得られるんだ。
อ้ายเร็วๆโว้ย
それはゲームの条件なの。単純化。人参いっぽんを切っただけでさんぼんぶんがすぐに出来上がる。
อ่าเล่นมาได้สักพักก็เริ่มรู้สึกเบื่อ เพราะหลังจากที่ให้ไปหาแบตเตอรี่มาเติมหลังจากนั้นก็ดูจะเป็นเกมปกติ คิดว่าเป็นเกมจีบสาวธรรมดาไปซะละ จนกระทั่งได้ยิน
私の勝ち。
อะไรน่ะ เออ กูได้ยินมาตั้งนานเนี่ย
音？何の音？何も聞こえなかったよ。どんな音だったの？誰もいないよ。
เออ
どうしてまただ。
อีกแล้วเหรอมันทำนาเกลียดเปิด
何するの？そこは
มึงไปสังเกตเหรอเมื่อกี้มึงลุกไปเนี่ย
私の下着。どうして信じてくれないの？私、何か間違ったことしてる？私はただ、ただ私と一緒にいてほしいだけなの。
อืม
どうしてそんなにクローゼットにこだわるの？ただ、この世界にはよっつの部屋があるだけなの。それだけじゃ足りない？どうして私と一緒にいてくれないの？
มันเคาะอีกแล้ว มันสั่นข้างๆว่ะ แล้วกด อี อ่ะ <laughs> มันไม่ให้กูกดว่ะ
わかった。またか。
กูไม่เข้าใจ
中身が気になるんでしょ。
<laughs> มึงไม่ต้องมาวากตะเลยไอ้เหี้ย
それなら今すぐに確かめてみなよ。
<laughs> มันฆ่ากูแล้ว